เราจะมาขัดไฟนะจะให้ดูนะอันนี้ไฟเป็นริ้วด้วย ผมกดโฟกัสล็อกโฟกัสกัน ไฟเป็นริ้วๆด้วยเป็นเส้นๆเดี๋ยวเราลองดูนะว่าริ้วๆมันจะหายไหมนะ นี่นะครับเนื้อครีมนะ ล่อตรงกลางก่อนเลย เนี่ยครับอย่างนี้เลย ไม่ต้องชโลมทั้งอันขัดแม่งอย่างนี้เลยขัดจนกว่าน้ำยาจะหมดอ่ะ มันอาจจะไม่ใสกิ๊กนะแต่จะดีกว่าเดิมรับประกันเลยว่าจะดีกว่าเดิม อ่ะ เนี่ยมองผ่านๆเห็นเลยริ้วว่าหายแล้ว เหลืองๆเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นสีประมาณเนี้ยอันเนี้ยใสขึ้นมาเลย บางทีอะดูด้วยกล้องอะอาจจะแบบว่าเห็นไม่ชัดนะครับแต่ดูด้วยตาจะเห็นชัดกว่า ต้องไปลองครับ ไม่แพงนะแล้วผมพูดเลยนะดีกว่าใช้ยากันยุงนะเพราะยากันยุงอ่ะผมเจอมาหลายคันแล้ว เขาลงน้ำยาเสร็จแล้วเขาไม่เช็ดนะ เช็ดไม่สะอาดหรือว่าบางทีน้ำยามันย้อยมาโดนสีตัวถังรถนะเป็นเม็ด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 เป็นเหยาเป็นหยดเต็มเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาแปะให้ดูเขาบอกเลยว่าเขาใช้ยากันยุง เอายากันยุงลงเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นปื้นเป็นปื้น บางทีอ่ะคนถ่ายคลิปแนะนำก็ไม่แนะนำให้มันละเอียดอ่ะ เฮ้ยควรจะทำแบบนี้นะอันนี้ระวังนะคือบางทีมันอาจจะใช้ได้อย่างที่เขาว่าจริงอ่ะแต่แบบว่าเวลาเช็ดเวลาทำเนี้ยคุณก็ต้องบอกด้วยอ่ะตรงข้างข้างห้ามโดนนะครับเช็ดออกให้สะอาดนะเสร็จแล้วเอาน้ำล้างหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ยายุงมันกัดอ่ะ รถเลิศเละเลยอ่ะวันนั้นมีคนหนึ่ง ขับ Fortuner ลูกค้าเก่าผมล่อยากันยุงนี่แหละ ตัวโคมมันไม่เท่าไหร่เปลี่ยนได้ตัวสีรถอะเละเลย แม่งใช่มันเยิ้มลงที่สีรถ แล้วเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ปล่อยรอเละหมดเลย เลยบอกอะอะไรบางอย่างมันใช้แทนกันได้ก็จริงอะแต่แบบมันก็จะมีอะไรที่มันเหมาะสมมากกว่า อย่างอันนี้มันคือน้ำยาที่มันเอาไว้ขัดไฟโดยเฉพาะเลยมันมีหน้าที่เอาไว้ขัดไฟนะมันไม่ได้มีหน้าที่ไล่ยุง ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเราเอาน้ำยาขัดไฟไปไล่ยุงได้ที่ไหนมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรที่มันต้องใช้ของมันนั่นแหละ ไอยากันยุงซอไอยากันยุงฉีดขวดนึงก็80 บาทแล้ว เติมอีกหน่อยนึงเนี่ยแม่งขัดได้ 6-7 ครั้งเลยเนี่ย
ขัดยาวๆเลย
เนี่ยเจ้าของรถบอกเลยครับเนี่ยเงากว่าเดิมเห็นเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะข้างบนก็จะเห็นเลย ตอนนี้แสงมันเข้า ตอนนี้แสงมันเข้ามันก็เลยแบบว่ามองด้วยกล้องอ่ะบางทีมันก็จะแบบว่า มันไม่ได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่
ดีกว่าเดิมเยอะเลย
ดีกว่าเดิม พี่ดูผมมาจากไหนอ่ะ
นะครับ
เจอผมมาจากไหนเจอผม
search ใน Facebook ครับ
อ๋อเจอผมในเฟซ
ใช่แล้วผมก็เข้าไป ดูในเพจแล้วก็อ่านรีวิวด้วย
ครับ อ่าฮะ
ใช่ครับ
เห็น YouTube ผมไหม
เห็นอยู่ครับมีเห็นอยู่ที่กัดกดเข้าไปดู
ครับ อ่ะอันนี้ในระดับหนึ่งนะลองอีกลองได้อีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่เป็นรอยอยู่ เห็นไหมบอกแล้วกล้องอ่ะมันสะท้อนมันก็เลยดูแบบ อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูวันนี้ อ่ะดูแค่นี้ก็พอเนี่ยตรงนี้ กับเนี่ย เห็นไหมตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสีต่างกันเห็นเลยเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะมันต้องข้างเดียวกับแสงไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันต้องถือนาน ข้างนี้น่าจะโอเคหน่อย ดูสีนะดูสีตรงนี้นะ ถ่ายรูปไปสักแชะหนึ่งก่อน ชึบ ดูสีตรงนี้นะกับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะขัดข้างบนนะ ดูผ้า ต้องเวียนไปเรื่อยๆนะอย่าซ้ำที่เดิมเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำยาเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมจะชโลมอ่ะชโลมแล้วมันไม่ทัน
อ๋อมันแห้งหมด
แห้งไวมันแห้งแล้วมันขัดเหนื่อย ไม่ต้องชโลมเลยเอาเป็นที่ๆเลยตรงไหนก่อนก็เอาตรงนั้นเลย นี่ อ่ะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม เห็นไหม เปลี่ยนมุมกันบ้างเอามุมนี้บ้าง นี่นะตรงนี้ใสๆนะเห็นไหมตรงนี้เหลืองอยู่อ่ะ งี้ นะ ดีกว่าเดิมเห็นไหม โอเคทางนี้ขัดแล้วนะ ทางนี้ยังไม่ได้ขัด นะ ความแตกต่างนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปขัดข้างนู้นนะครับ เรียบร้อยครับ ดูด้วยตาแล้วก็จะในระดับหนึ่งนะ <laughs> บอกเลยก็คือจะดีขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งนะแต่แบบมันอาจจะแบบไม่ได้ใส่กิ๊กๆนะ สู้ของใหม่ไม่ได้หรอก แต่ดีกว่าเดิมนะ กระป๋องหนึ่งนะครับ260นะฮะสนใจสั่งได้นะครับค่าส่งต่างหากนะ เนี่ยตามสูตรเลยเนี่ย260ข้างหลังเขียน999 บาทนะครับตามสูตรเขา <laughs> เรียบร้อย เราจะเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับนี่นะ ดึงพวงมาลัยตรงหน่อยชึบนี่อย่างงี้ ถอด กระจุยหมดแล้วเนี่ย ไส้ในมันเละหมดแล้ว
มันไอ้นี่หมดแล้วครับ
พี่ผมรบกวนขอผ้าหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เก่าหมดแล้ว
แม่งแล้วแม่งกัดพวงมาลัยเดิมด้วยนะ
ใช่ อ๋อมันกัดพวงมาลัย
เนี่ยดูดิ
ว่าแล้ว โอ้
อ่ะเราจะเอาใหม่ใส่นะครับ นี่ เอาลายไว้ข้างบน สองล็อกเนี้ยเอาไว้ให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ใส่จากข้างบนลงมาก่อน นี่ใส่จากข้างบนลงมาก่อน อึ๊บ อึ๊บอ่ะอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆบิดทีละนิด นี่เรียบร้อย อึ๊บโอเค ร้อยครับ สวยงาม